พี่น้องวันนี้ มีของฝากมาอีกแล้วนะ ก็เป็น ผัดพริกคางกุ้ง ดูฮะ กรอบๆดูฮะดูหน้าตาน่ากินมากๆเลย เดี๋ยวเรามาชิมกันหน่อยฮะเนี่ย ดูฮะใบมะกรูดมี พริกนะ พริกแห้งผัดพริกแห้งด้วยนะ ทำให้กลิ่นมันหอมมากๆเลยเดี๋ยวลองชิมกันหน่อย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
เดี๋ยวเรามาลองชิมดู ผัดพริกคางกุ้ง นะแล้วจะกินกับข้าวสวยนะ ข้าวสวยร้อนๆเลยนะเราลอง นี่ เริ่มยกแรกนะ อร่อยฮะอร่อยใช้ได้เลย มันกลิ่นของพวกพริกแกงนะ แล้วตรงคางกุ้งหรือว่าหัวกุ้งเนี่ยหัวยังเต็มๆอยู่เลยฮะนะไม่ใช่ว่า เหมือนมีแต่หัวกุ้งเขาถอดเนื้อออกไม่ใช่นะ ยังมีเนื้อเต็มๆอยู่ หนึ่งชิ้นเราก็จะแบ่ง ครึ่งกินกับข้าวนะ หอมใบมะกรูดนะ หอมกลิ่นของพริกแห้งทอดนะ น่าสนใจฮะน่าสนใจนะใครที่ยังไม่เคยกินลองดูฮะ คือน้าเล็กไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะแต่ถ้าใครเห็นเนี่ยลองซื้อไปกินดูนะ อร่อยมากอร่อยมากจริงๆไม่ได้พูดเล่น โอ้โห ชิ้นใหญ่มันเกาะกันนะฮะ น้าเล็กแช่เย็นไว้ก่อนนะเนี่ยนะแช่เย็นไว้หลายวันแล้ว แล้วมากินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ย ได้เลย สงสัยต้องไป หาสั่งไว้มา ติดตู้เย็นแล้วแหละนะ เนี่ย กินแค่นี้น้าเล็กกินได้ประมาณสัก สองมื้อนะ สองหรือสามมื้อด้วยซ้ำเพราะ ข้าวจานหนึ่งก็หมดไป ครึ่งหนึ่งมั้งเนี่ย เราแช่เย็นไว้มันก็ยัง นุ่มอร่อยเลย เนี่ย แค่นี้ก็อิ่มแล้วนะ ถ้ามีผักกินแหนมด้วยเนี่ยถือว่า เยี่ยมเลย คำใหญ่ๆนะข้าว ครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ขอพามาชิม กินหรือชิมเลยแหละนะ อิ่มเลยนะก็คือ คางกุ้งผัดพริกนะ อร่อยจริงๆ ควรจะมีติดตู้เย็นไว้เลยนะ อันนี้กินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยสุดยอด หรือบางคนอยากจะกินกับมีผักด้วย หรืออาจจะไปใส่ มาม่า นะต้มมาม่าเนี่ย โอ้ถือว่าเด็ดเลยฮะ เนี่ยน้าเล็กกิน กับข้าวครึ่งหนึ่งก็อิ่มแล้วนะ สำหรับคลิปนี้นะ ก็พามา ชิมนี่แหละ ถือว่าอร่อยผ่านนะผ่านคะแนนเต็ม10ให้สักประมาณสัก 9.5 เพราะนั้นกินตอนนี้มันเย็นนะแช่เย็นไว้ ถ้าร้อนๆสดๆน่าจะ อร่อยเต็ม10เลยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ